แล้วออกหลุมไหนอะ
ออกเวทค่ะ ออกได้เลย
ออกได้เลยเหรอเอาไปดิไป
ไงครับ
วันนี้ในฐานะที่เรามาออกรอบ night นะ มันก็โปรกับ am ตอนนี้เขาเป็น am ส่วนผมเป็นโปรจริงๆเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่ว่า คุณเลเขาเลิกเล่นไปตอนเรียนม.ปลายนะครับวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาออกรอบอีกสักครั้งหนึ่งแต่ลองดูว่าผลวันนี้จะเป็นยังไง ตากล้องด้วยครับน้องเสือ
ตากล้องเดี๋ยว
เขาบอกว่าน้องเสือนี่ตีไกลมากต้องลองดู
เดี๋จะชื่อ
ก้านจะหักแล้ว ก้านจะหัก ผมคนละลีไม่ต้องหลบครับผม
สวยค่ะนาย
ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่ กูรอดแล้วลูกแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเสือกันด้วยนะฮะ
ครับผม
ครับ
นี่ถ้าเขาตีอย่าตกใจนะห้ามร้องนะ ห้ามร้อง
ไม่ร้องไม่ได้เดี๋ยวโดนหัวเขา
บอกอย่าร้อง โอ้ทางดออ่ะ
ช็อตนี้กี่หลาครับ
200ที่บอก230
230
สวยค่ะ น่ากินแล้ว
สวยเหมือนแคดดี้เลย
ขอบคุณค่ะ
ผมแบงค์มอแคดดี้แล้ว
ช็อตที่2ครับ สวยมาก
ธงเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้เนี่ย นี่เล็กไม้
ไหนขอดูหน่อยครับเวทอะไรครับใกล้ๆหน่อยสุด
G4
เอาเหอะยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ
เขาบอกว่ามันจะสปินได้ดีในพื้นที่ที่ชุ่มชื่นหรือแบบเปียกน้ำอะไรเงี้ย
โอเค เฮ้ยโอเคออนอยู่เป็นไงนุ่มไหม
นุ่มอยู่นะ พอใจผลลัพธ์ไหมโปร
ไม่ค่อยดีมันกระดอนอ่ะงงมากกำลัง
ไม่ได้ต้องลง
เป็นไงฮะโบกี้หลุมแรก1 ปอยนะครับ
ลงน้ำอ่ะผมไม่รู้ว่ามีน้ำอ่ะ
ครั้งแรกไง
โอเคครับครับ
ครั้งแรก
ครับผม
คราวหลังต้องทำกันบ้านอีกนิดนึงฮะ
ครับ
อย่าไปสวยมาแคดดี้นะ เป็นไงครับ สวยจัด
เดียโดนเดีย
โดนดีครับ
โอ้โหมัน
แต่ไม่โดนดีกว่า แล้วก็ตี หลุมสองฮะ เป็นไงครับ ครัวน้ำขวา
รวบ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
แก้ไขกันต่อไปครับผม
เพราะว่ามองดู
แน่ช็อตนี้ต้องอะไรสักอย่าง อะไร ท่อ
เอาดีๆ
นี่เนี่ย TaylorMade ปะเนี่ย
ใช่
TaylorMade เนี่ยโอ้โห
โอ้ย
นี่
โทรหาให้ด้วยอ่ะ
คุณเนี่ยต้องให้ผมช่วยหาอีกแล้วเนี่ยเอาแล้วครับมาดูช็อตแก้ไขนะครับในช็อตที่สอง ข้ามไหมครับมาลุ้นกัน ข้ามเต็มๆเลยไอ้ออกไปแล้ว 120 หลานะเดี๋ยวรอ
รอคนหน้าลงกรีนก่อน
ว่ามันจะ
สวย
อื้อหือ หล่ออีกแล้วอ่ะ อ๋อ รู้เลยเหรอ
แอบแรงเป็นไงครับ
พลาดแล้วอะอะไรเนี่ย
วันนี้ ตื่นเต้นหรือเปล่า
เหนื่อยแล้วเนี่ยวิ่งถ่ายคุณเนี่ยโอ้
<laughs> ดูดีครับ ไปดูช็อตสวยๆครับ น้องเสือ นี่ ว้า
อืม
ว ทางลงครับทางลง <laughs> แรงเหลือเกิน ดูดีครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไร
โอ้ย
หายากฮะ
อื้อหือ
วันนี้ออกตัวดีนะเนี่ยสองพาละ
เออ
สวยค่ะ
เฮ้ยวันนี้เราได้ค่อนข้างชัวร์
ชมตัวเองเก่ง
เสือปืนโต
โอ้ <laughs>
เอาแล้วเอ้วันนี้ น่าจะตื่นเต้นแหละเพิ่งหลุมสาม อันนี้ drop มานะครับช็อตแรก
กลับมาครับ
ตกน้ำ
เข้าป่าตกน้ำไป
150 หลา ดันนิดนึง ระยะดี เหล็กอะไรเหล็กอะไร
ออนเป็นภูเขาเลย
เฮ้ยไปได้ไง เฮ้ยมีเหมือนกันว่ะ อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นโบเมื่อกี้
เอ้ผมว่าผมก็งงเหมือนกันนะ
โบตกทราย
ตกตรงนี้นะ ตกทรายเนี่ย
ตกทราย
ห้ามสวิงลมในทราย เพราะเราต้องมาหาความรู้สึกข้างนอกก่อน จุดตกเราได้ที่16 หลาเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ผลไหม ทรายแน่นนิดนึงฝนตก ทรายดูดเรียกว่าทรายดูด ว้ายทรายดูด16 หลาสวยแบบทุเรศอ่ะ ทรายมันแน่น
ทฤษฎี
เขาเรียกว่าทรายมันแน่นฝนมันตก
แต่มันแน่นแต่มันแน่น
ต้องเบาหน่อยเมื่อกี้ผมพลาดนิดนึง จุดตกดีมากครับทางลง โอ้โห โอเคครับ ยอดเยี่ยม
กี้
โอเคครับ
ตาคุณแล้วครับ เฮ้ย อันนี้พัดแบบ feeling เหรอครับ
ครับผม
สั้นเลยเป็นไงล่ะ
กี้เก็บโบกี้
พัดเพื่อชนนะเนี่ย อือหือ
ยังอยู่
ยังอยู่อ่ะ
โบกี้ชน
เขาไม่ลงจริงเว้ยโปรดิ นี่ต้องให้ตกทรายบ่อยๆนะเนี่ย
ช็อตสองก็ผิดหวังนะช็อตที่สามก็ผิดหวัง โอ้โหเหล็กเจ็ด
โอ้เสียงแน่นมาก
เหล็กเจ็ดเหรอ
ยาวแหละโปร
200 หลา
ตีเหล็กอะไรเนี่ย
ผมเลือกเหล็ก5ครับ
มา สุดสุด ดูดีเลยอะ
โอ้ย สวยจัด ดูดีมาก ออน ไหม อันนี้บอกสั้น
แต่ดี
ดีเกือบดีเกือบดีเกือบดี สวย โอ้โหกิฟ เห็นลายหมดแล้วนะ
ฉันจริง
เฮ้ยโอ้เบอร์ดี้ เบอร์ดี้ and coffee เสียพายนะฮะเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ย ภาระเหลือเกิน ใช้ได้ ยังอยู่
อืม
จบแล้ว
อื้อหือ
จอแดนสปีด เหลือจะเชื่อ
ยังไงเมื่อกี้ รวบเหรอ
ไม่รวบนะแต่มันดึงไปซ้ายอีกแล้ว เสือโดนหน้าพี่วะเช็คดิ
กำลังจะบอกว่า
เช็คดิเช็คดิถึงปะ
หงายเงิบ
โอเคได้ปะโอเค
ของฝากนักกอล์ฟเลยอ่ะอันเนี้ย ของฝากนักกอล์ฟ
แบงค์ทำน้องระแวงอ่ะ
อยากให้มุมกล้องไงเราต้องแลกกันนะ โอ้โห ทางดอ เอ๊วันนี้คุณก็ดอทั้งวันเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนจะตกใจ
ผมมา ทั้งหมดอะ ออกป่าออกขวาเหมือนกัน
ข้ามแล้ว หลังมันสูงใช่ไหม
ยังไงอะ
หลังมันสูงมันต้องตีเขาเรียกว่าไง
ลูกไว้หลังวะ
ตีตาม slope เลยยืนให้ไหล่มันเอียงตาม slope
อยู่ไหนวะสั้นนะ
ยืนยากเหมือนกันนะ สูงแล้วก็
โอ้โหโดนดีด้วย โอ้โห
เอ๊ะอะไรเมื่อกี้อะไรโดดน้ำโดดน้ำ
ยาแทงหลัง
อ่า
ยามันย้อนอ่ะ
อ่า เฮ้ยเบอร์ดี้เกือบไม่ลง เบอร์ดี้แล้วครับ
หลุมสุดท้าย
วันนี้เราเล่นกัน6หลุมนะครับเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดนะครับวันนี้6หลุมเราสกอร์เท่าไหร่แล้วก็ผลลัพธ์ที่เล่นกับเพื่อนเป็นยังไงจะกินเพื่อนได้ไหม
กินไปเยอะแล้วครับตอนนี้ฮะ
คือจริงๆบอกว่า สนุกนะ
สวยสวยสวย
จริงๆอ่ะสนุกมากเลยการตี night อ่ะแสงมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูเหมือนกลางวันก็จริงใครที่แบบกังวลเฮ้ยมองไม่เห็นแน่เลยผมว่ามาได้
ทุกคนสวยและหล่อ
มาได้มันก็มองเห็นอยู่ไฟมันสปอร์ตเยอะนะดูดิ
มองเห็ น
เทียบเลย
เดี๋ยวหลุมเนี้ยจะพยายามทำเบอร์ดี้ให้ได้
สวยงามครับโป
อย่า ซ้ายไปหน่อย โอ้โห ไหนช็อตไหนซื้อ
ญี่ปุ่นเกาหลี
ครับ
ตีได้ไหมเนี่ย เอามาถึงให้ตีหรือไม่ให้ตีงง
เนี่ยมันไม่เลี้ยวอย่างนี้ไงของเรา
สวยอยู่
รอดเว้ย รอดครับ
มันทางขึ้นนะเพื่อน
ก็ใส่แล้วนะ
มาขอ
เบอร์ดิ เฮ้ย
โอ้โห ไปเหมือนกัน
หลบซะ
เออ เงียบ
สวยโบกี้
เป็นไงอะสุดท้ายแล้ว
จะเอาเบอร์ดี้ครับเมื่อกี้
คุณปิดไม่สวยแล้ววันนี้
จบโบกี้
ผมไม่มีอะไรกดดันคุณ
เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยมาแก้ตัวแล้วกัน
หกหลุม
สนุกสนุกครับอากาศดีด้วยฝนจะตกก็เดี๋ยว EP หน้าเรามาเล่นกันใหม่แล้วเราจะดูว่าเราจะไปสนามอะไรกันเนาะ EP หน้า
EP นี้สู้ไม่ได้ EP หน้าผมเอาหาเพื่อนมาลุมนะ
ได้
โอเคครับบ๊ายบายครับ เฮ้ยถ่ายตัวเองด้วยเสือ
บ๊ายบายครับ โอ้